Signature ที่ร้านเราจะเอาน้ำตาลไปเคี่ยวจนหอมคาราเมลใส่เป็นพวกขิงเครื่องเทศตัวอื่นๆค่ะทำให้ไซรัปตัวนี้มีรสชาติแตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ ginger ที่ร้านเคี่ยวเองเลยค่ะ
ทุกคนจะเชื่อไหมคะว่านี่เป็นอีกหนึ่งร้าน Specialty Coffee ในขอนแก่นที่น่าจับตามองมากๆ เห็นร้านเล็กๆแบบนี้นะคะ วันนี้เราเพิ่งค้นพบว่าเขามีเมนูเด็ดๆที่อยากให้ทุกคนมาลอง มาถึงหน้าบาร์เขาก็จะมีเมนูบอกเลยนะคะ ว่าตัวที่เป็น signature เนี่ยคืออะไร แต่ก่อนอื่นเลยความพิเศษอย่างแรกที่เราได้ยินมานะคะ ก็คือที่เนี่ยเขาจะมีcraft syrup ที่ทำเองด้วย อยากให้ทุกคนลองมาเปิดประสบการณ์พร้อมกันนะคะ เพราะว่าทางเราก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่จะได้ลองเมนูที่ทำมาจาก ginger หรือว่าขิงเชื่อม รับรองเลยว่าจะได้ดื่มด่ำกับรสชาติกาแฟใหม่ๆที่ไม่ซ้ำใครแน่นอน อย่างแก้วแรกที่เราสั่งมานะคะ จะเป็น Ginger Lime Coffee Signature แก้วนี้นะคะเขาก็จะเป็นกาแฟที่มีส่วนผสมของน้ำมะนาวแล้วก็sparkling เข้ามาด้วย รสชาติที่ได้ก็จะมีความเปรี้ยวหวานหอมสดชื่น ถัดมานะคะแก้วนี้จะเป็น White Ginger เขาจะเป็นกาแฟนมจากไซรัป Signature เวลาดื่มเนี่ยคะจะได้กลิ่นที่หอมฟุ้งแล้วก็รสชาติกาแฟที่ลงตัวมากๆ ส่วนแก้วนี้นะคะจะเป็น Black Salt หรือว่า Black Lemon ด้านล่างเขาก็จะเป็นน้ำเลมอนผสมกับ sparkling นะคะ top ด้วยโฟมกาแฟ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีขนมปังตัวเด่นๆอย่าง sausage roll ตัวแป้งที่ห่อหุ้มมานะคะ จะมีความกรอบนุ่มหนึบ ส่วนด้านในจะเป็นไส้กรอกนะคะ ที่หนังกรอบแล้วก็เนื้อแน่นมากๆ แล้วอีกหนึ่งตัวที่อยากให้สั่งมาทานคู่กันนะคะ ก็คือเลมอนเค้กเนื้อแป้งเค้กจะมีความแน่นแล้วก็นุ่มกลิ่นเลมอนก็คือหอมตีฟุ้งจมูกมากๆแต่ว่าสำหรับใครที่อยากทานกาแฟรูปแบบใหม่ๆนะคะเราว่าร้านนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลย ตามมากันได้เลยนะคะกับร้าน Six Cup Coffee พิกัดร้านจะตั้งอยู่บนถนนชวนชื่นนะคะ ตรงข้ามโอชินคาราโอเกะร้านเปิดบริการทุกวันตั้งแต่7โมงครึ่งถึง5โมงเลย รีบตามมาเช็คอินด่วนๆ